สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้ลูกสาวนะคะ อยากกินกล้วยบวชชีค่ะ แม่ก็เลยจัดให้เลยนะคะ ไปซื้อกล้วยมาค่ะ2หวีนะคะ หวีละ10 บาท ใหญ่ไหม นี่ค่ะ
คงไม่ใหญ่หรอก
20 บาทนี่คุ้มเลยนะ ใหญ่นะเนี่ยได้หม้อหนึ่งนะ เนาะเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้อันดาช่วยนะคะ คนอยากกินต้องช่วยแม่ทำนะคะ <laughs> โอเคพร้อมหรือยังลูก
เอา
ไปค่ะ ไปทำกันเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ ปาดให้อันดาช่วยนะคะ อ่ะลูกแกะเปลือกแล้วก็ใส่ นู่น ถัง
ชู
ให้อันดาช่วยปอกเข้าปากค่ะ นี่ลูกน้อยนึง นี่ไปช่วยกันเร็วๆจะได้เสร็จนะคะ
เป็นลิงแล้วเนี่ย
เป็นลิงเหรอกินกล้วยใช่ไหม
ใช่
ลูกน้อยมาก
หนูเป็นลิงแล้วเนี่ย
กล้วยแบบไม่สุกมากจนเกินไปนะคะ
กินได้
เพราะว่าถ้ามันสุกมากเกินไปมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันจะเละเนาะ เวลาต้มออกมาแล้วมันจะเละค่ะ
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวแม่ปาดเอาแต่ลูกมันก่อน นี่ช่วยใช่ไหมเนี่ย ถามจริง
ช่วย
ช่วยแล้วเหรอ โอเค ช่วยก็ช่วย เหมือนแม่ทำอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
บอก
นี่ เดี๋ยวปอกใส่ถุง
ช่วยหนูเอาเปลือกเข้าใส่ถุงหรือเอาใส่นี่กัน
ปอกได้เลยค่ะ นี่ ใส่กระมังไปค่ะ นี่นะคะ ปอกไป <coughs> ไหนอันดาปอกได้ยัง
ได้แล้ว
เก่งมาก เอาเปลือกทิ้งไปดูลูกกระจิกหนึ่ง
เอาอันนึง
10 บาทเองเนาะ
อันที่สองอัน
ปอกไปเรื่อยๆค่ะ
ขอลองกินอันที่สองเลยนะ
และแล้วอันดาก็กินลูกที่2ค่ะ
อุ้ย
แม่จะทำเสร็จแล้วแหละ แม่คิดว่าแม่ทำเสร็จก่อนนะ
ทุเรียนค่ะทุเรียน
ทุเรียนอะไรล่ะ กล้วยเหอะ กล้วยบางเถอะ
คำบอกจะ
คำบักใหญ่เต็มปากเต็มคำ
บอก
ไม่ใหญ่เลย ลูกกระต้อยหนึ่งนี่ ง่ายๆ ไม่ต้องคั้นกะทิ ซื้อกะทิกล่องมาเลยค่ะ จบ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ กล้วยบวชชี อยากกิน ลูกก็อยาก แม่ก็อยาก ก็เลยจัดซะเลยวันนี้นะคะ
โอ้โอ้ เมื่อวานพี่เซมซีก็ชอบอ่ะ
เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้ว
เอาทำไมกล้วยน้อยจัง
กล้วยน้อยอะดิมีอยู่นิดเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวเปลือกไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะกล้วยที่เราปอกนะคะเดี๋ยวเราจะ ทำเป็นชิ้นๆนะคะพอดีคำเนาะ
กินเข้มนะ
นี่ค่ะ ทำเป็นชิ้นพอคำนะคะ นี่เป็น4ชิ้นเนาะลูกหนึ่งจะได้4ชิ้นค่ะทำให้หมดเลยจ้ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะไปค่ะเราไปทำกล้วยบวชชีกันเลย ค่ะตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อยนะคะให้อันดาช่วยเทกะทิลงไปค่ะเทไปหมดเลยลูก โอเค บีบบีบให้มันออกเร็วๆนั่นแหละใส่ลงไปให้หมดเลยลูก นั่นแหละค่ะบีบลงไปให้หมดเลยผู้ช่วยของเรานะคะ ไหนดูหน้าผู้ช่วยหน่อยสิคะ เทดีๆนะลูก หมดยัง โอเคว้ายยังไม่หมดเลย โอเคค่ะไปค่ะไปเอากล้วยมาใส่ อ้าวเดี๋ยวให้อันดาช่วยใส่นะคะกล้วยเทลงไปเลยลูก เทลงไปเลยให้ตรงนะคะเดี๋ยวว้าววูบลงไปนะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะเก่งมากเลยค่ะไม่ต้องจับหม้อ อยากกินก็ต้องทำเองนะจ๊ะ
น้อย
นี่ค่ะกะทิมันน้อยเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็ต้มไปจนกว่ากล้วยจะสุกค่ะ
ใส่ด้วย
ใส่เกลือลงไปค่ะนิดหน่อยพอนะคะ กดกล้วยลงไปหน่อยค่ะ เนาะให้มันจมลงไปค่ะ ทีนี้เราก็รอกล้วยสุกค่ะ กล้วยบวชชีของเราก็เดือดแล้วนะคะ
คอยใส่น้ำ
เดี๋ยวรอสุกอีกสักหน่อยค่ะเดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลนะคะ
กลิ่นหอม
เพิ่งเดือดเนาะเป็นไงบ้างคะ
กลิ่นหอมหวนค่ะ
เป็นไงคะ
กลิ่นหอมหวนมาก
กินหอมหวนมากนี่ค่ะคนอยากกินนะคะ เฝ้ารอแล้วก็ช่วยทำด้วย กล้วยบวชชีของเรานะคะกล้วยสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันต่อเลยค่ะมาค่ะผู้ช่วยใส่ดีๆนะลูกระวังมืออย่าโดนหม้อนะคะ ทางไหนคะหนูเทผิดทางนะลูก จับทางนี้ดิจับทาง นั่นแหละ นั่นแหละค่ะเก่งมากนี่ค่ะ คนสักหน่อยให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะเติมกะทิ
เอายังไม่หมดเด็ก ยังไม่หมด
เพิ่มลงไปนะคะให้เข้มข้นเลยค่ะ
ยังไม่หมด
อันนี้น้ำน้อยๆนะคะไม่เอาน้ำเยอะค่ะ คลุกคลิก ขอชิมหน่อยนะ อร่อยแล้วเดี๋ยวแม่เติมกะทิก่อนลูก เดี๋ยวเราเติมกะทิเพิ่มอีกนิดนึงนะคะให้มันเข้มข้นหน่อยค่ะไหนอะลูกเทให้ตรงหม้อสิคะร้อนนะสิ พอค่ะ คนนะคะ อันนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ไหนมาแม่คน เรียบร้อยแล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวไปชิมไม่ต้องลูก เดี๋ยวแม่หยิบเอง
คืออะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยบวชชีของอันดานะคะ นี่นางอยากกินนะคะ ก็ให้นางทำเอง เดี๋ยวลองให้ชิมดูนะคะ เป่าก่อนเป่าดีๆ ร้อนมากๆ เพิ่งออกจากเตา
อร่อย
เป็นไง สมกับที่อยากกินไหม
อร่อย
อันดาทำเป็นแล้วใช่ไหมคะ ว้า เป็นไง
อร่อย
ถูกใจเนาะ โอเคค่ะ
หวาน
ปิดคลิปนะคะ วันนี้แม่นิดกับน้องอันดานะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดกับน้องอันดาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อันดาสวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ อ้าว กินเลย
คำ
กะทิ โอ้ย เป่าก่อนนะ
แซ่บๆน้ำก่อนเด้อ
ถูกใจ แซ่บๆน้ำกันเด้อ ถูกใจมากเลยนะคะเนี่ย อยากกินหลายวันแล้ว สุดยอด